เหี้ยผ่านหัวไปเลย
เฮ้ยเลยบ้านใหญ่จ้า
มีกล่อง
ชอบถีบเครื่องนักละก็จะโดนระเบิดฉันแน่
หน้ากอง
โอ้โห นี่มันการปั่นเครื่องแบบ สามจี ทำไมช้าจังอะ สามจี
มีกล่องคอพอ จีจี
อ๋อเมาส์จะพัง
จะพัง
จริงๆกดคลิกซ้ายไม่ได้แล้ว ซื้อของอะไรดี
มีร่างกาย
น้องว่าน้องจะดูไอ้นี่อะอะไรวะ
เอาเมาส์แบบไร้สายปะล่ะ
ใช่
ถ้าไร้สายเฮียแนะนำนี่เลยครับ Antec Helios
ไม่เอา
ทำไมอ่ะเมาส์ไม่ถึงสองพันมี ให้
ชอบเมาส์ชอบเมาส์ยี่ห้อ high-end
แน่ Logitech ไง Superlight เอ็กซ์ ทู
เออเออ Logitech น่าสนใจแบบนั้น
ห้าพันกว่าบาทอะลดเหลือสี่พันกว่าบาท
อ๋อ จริงๆมองไอ้นี่ด้วยนะเฮียโล